เฮ็ดจังไดเนาะดีใจแห้งบ่ครับ
น้ำตาไหลเลย
ครับ
เสียใจหลายงวดที่แล้วก็ได้
เสียใจหลาย
งวดที่แล้วก็ได้
งวดนี้สิเอาให้ได้บ่ครับ
น่าจะเป็นแม่
63ในฝ่ามือเป็นเลขเก้าได้ครับ งวดนี้สิให้ตัวใดเนาะแม่ตะเคียน
ชื่อ
แม่ตะเคียนผู้พี่
แก้ว
แม่ตะเคียนเพียง
แก้ว
แม่เพียงแก้วบ่ครับ
เทียนแก้ว
ตะเพียนแก้ว แม่ตะเพียนแก้ว
63ครับ
แม่ตะเพียนแก้ว
เอาจนสั่นเลยครับตอนนี้ สั่นเลยสั่นเลยนะครับ
63ออกแล้ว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  ให้เลขแล้วออกแล้วครับ ไปเลยไปแล้วไปแล้ว เพิ่นมาให้โชคเพิ่นมาให้โชคแล้วเพิ่นก็กลับครับ
ประสบการณ์หลายๆคนก็เคยเจอนะครับ
ครับ 63โอ้63สามโต้สามโต้สามโต้602 602กับ 63ชัดเจนครับ ชัดเจนคักเลยบาดเทื่อนี้
จะปะเชง